โอเคครับผมครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม ก็เข้ามาแล้วนะครับผมรอกหมาป่ากอริล่านะครับผมตัวนี้ เป็นรอกหมาป่าที่เพิ่งเข้ามาเป็นรุ่นสองนะฮะแต่ก็ดูแล้วก็ไม่แตกต่างกับรุ่นหนึ่งเท่าไหร่เลยนะครับผม ตัวนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับผม ราคาก็ยังราคาเดิมนะครับผมตั้งแต่เบอร์ สามพัน สามพัน นะครับผมห้าร้อยเก้าสิบบาท เบอร์ สี่พัน นะฮะ จี แอล สี่พัน หกร้อยสิบ บาทนะครับผมเบอร์ ห้าพัน นะครับผม หกร้อยสามสิบ บาทนะฮะดูแล้วมันก็ไม่แตกต่างกับรุ่นที่แล้วเลยนะครับผม นะครับเหมือนกันเดะเลยนะครับผมเพียงแต่ว่ามันจะเป็นคนละล็อตการผลิตกันนะครับผมตัวนี้จะเป็นของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม นะฮะของเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมชุดนี้ นะครับผม ชุดที่แล้วขายกันแบบสนุกเลยนะครับผมน่าจะ น่าจะเกือบเกือบ ห้าร้อย turn นะครับผมห้าร้อยตัวบวกนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าขายไปเท่าไหร่รู้ว่าสั่งมาอย่างเดียวเลยนะครับผม นะครับผมตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับโดยสรรพคุณของเขานะครับผมตัวนี้ก็คือมันจะแตกต่างกับรุ่นเก่าๆก็คือมันจะเป็นลูกปืนกันกลับด้วยนะครับผม นะฮะลูกปืนสี่บวกหนึ่งนะไอตัวบวกหนึ่งนี่แหละมันจะเป็นลูกปืนกันกลับ เป็นวันเวนะครับผมอยู่ที่คอ spool ตรงนี้นะครับผม นะฮะเวลาถอยหลังมันจะไม่ไม่มีเสียงกึกกึกกึกนะครับผมตัวนี้จะหมุนแบบฟรีไปเลย ลูกปืนก็ลื่นดีนะครับผมตัวนี้นะฮะลูกปืนก็จะอยู่ที่ตรงจุดนี้นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยสองจุดเนี่ยจริงๆมีแค่สองจุดเนี่ยตรงเนี้ยก็โอเคแล้วนะครับผม นะจุดนี้หนึ่งจุดนะครับผม จุดนี้อีกหนึ่งจุดนะครับผมแล้วมีตรงนี้มีตรงที่คอยสักตลับนึงก็จริงๆมันก็พอแล้ว นะครับเออตรงนี้อีกสักตลับนึงนะครับผมตรงนี้นะฮะ เป็น roller นะครับผมตัวนี้ นะครับผม แค่นี้ก็ทนตึกแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ขายกันมานานครับตัวนี้ขายตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมและยังไม่มีใครเสียเลยนะครับผม ถามอะไรยังไม่เจอเลยนะครับเคยเออเคยเจออยู่ก็คือแผ่นเสียงอย่างเดียวนะครับผม เคยเจอแผ่นเสียงอย่างเดียว นะครับผม ที่เคยเจอแต่อย่างอื่นนี่ดีหมดเลยนะครับผมชุดนี้ราคาไม่แพงด้วย มันเป็นรอกหมาป่าแบรนด์แท้ๆด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับผมแท้ๆเลยนะครับผม นำเข้านะถูกต้องเลยนะครับผม World Tackle นะครับผม การจุดสายก็แบบตรงเลยนะครับผมชุดนี้จะตรงกันเลยนะครับผมนะครับเหมือนกับเบอร์ สามพัน ทั่วไป สี่พัน ทั่วไป ห้าพัน ทั่วไป เบอร์อื่นยังไม่มานะครับเบอร์เบอร์อื่นยังไม่ทำมา หกพัน หนึ่งพัน สองพัน เนี่ยไม่มีมานะครับผมชุดใหม่ นะครับผมก็ยังมีมาตั้งแต่เบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน เหมือนเดิม นะครับผมน็อตไม้อะไรต่างๆเนี่ยก็คือยังยังเหมือนคงเดิมนะครับนะครับผม แต่ก็คือก็คงหมดไวเหมือนเดิมนะครับผม นะสนใจสินค้าก็สามารถทักได้นะฮะโทรมาสั่งได้เลยนะครับผม เบอร์โทรก็เบอร์นี้แล้วกันนะครับผมเบอร์โทรเบอร์นี้เลย นะครับผม ตรงนี้มีสัญญาณขึ้นแน่นอนนะฮะโทรมาได้เลยนะครับ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วนะครับผมชุดนี้ นะฮะที่เข้ามาใหม่นะก็จะมีหมาป่ากอริลล่านะครับผมรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอ่าเข้ามาเยอะหน่อย ก็จะมีเอ่อหมาป่าเหมือนกันห้าศูนย์หนึ่งสามอันนี้รอกเบอร์หมื่นนะครับผมอันนี้รอกเบอร์หมื่น นะครับผม แปดสามห้านะครับผม ห้า แปดแปดแปดคือขนาดนะครับผม นะครับ ห้าคือห้าตลับลูกปืนห้าตลับนะครับผมเลขท้ายสุดเลขท้ายสุดจะเป็นขนาด จำนวนของตลับลูกปืนนะครับผมอย่างหนึ่งศูนย์เนี่ยห้าศูนย์หนึ่งสามเนี่ย สามเนี่ยก็คือ ตลับลูกปืนนะครับมีแค่สามตลับนะครับผมแล้วก็จะมีหนึ่งศูนย์สามหกนะครับผมหนึ่งศูนย์สามหก นะครับผมตัวนี้รู้สึกจะราคาปรับขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมชุดนี้ แต่ตัวกอริลล่ายังเท่าเดิมนะครับตัวกอริลล่ายังเท่าเดิม หนึ่งศูนย์สามหกก็คือตัวขอบน่าจะเป็นขอบสีม่วงนะฮะตรงสปูลเงินขอบม่วงนิดนึงนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ต้องแกะกล่องก่อนนะเพราะเพิ่งมาเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นพวกรอกเรียวบิที่เข้ามารอกอาชิโน่เข้ามานะฮะแล้วก็จะมีเอ็นของไพโอเนียอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับผม นะสนใจสินค้าทักได้เลยนะครับผมชุดนี้นะครับผมเพิ่งเข้ามากันต้นปีนี้เองนะครับผม สามารถสั่งได้เลยนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ